สวัสดีครับกับ Hot ice Channel นะครับ Hot ice Channel ของเรานั้นนะครับนะก็ไม่ได้ทำแต่ Beat Buddy อย่างเดียวนะครับ ก็ยังจะมีรายการอื่นๆนะครับนะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ Hot Ice ตอนนี้นะครับเราก็จะเพิ่มรายการ ทฤษฎีดนตรีนะครับนะสำหรับมือสมัครเล่นนะครับ ที่จะก้าวขึ้นไปสู่มืออาชีพนะครับนะถ้าใครอยากจะรู้นะครับนะอยากเพิ่มทฤษฎีอยากเพิ่มทักษะในการเล่นให้คุณได้เก่งขึ้นนะครับก็ ติดตามเป็นช่องเรานะครับ Hot ice Channel นะครับนะ แล้วผมจะมาเข้ามาสอนให้พวกคุณรู้นะครับนะจากว่า คนมืออาชีพนั้นเขาเล่นอะไรกันบนเวทีเขาคิดอะไรกันเขาต้องมีทักษะอะไรบ้างนะครับที่จะอยู่รอด ไปบนเวทีในการใช้ทักษะนั้น ใช้ความรู้นั้นเล่นไปได้จนรอดนะครับนะ บนเวทีนั้น อยากจะบอกว่าไม่มีใครสอนใครได้นะครับบนเวทีขึ้นบนเวทีแล้วตัวใครตัวมันนะครับนะก็ งัดฝีมือของคุณขึ้นมา ใช้กันเอานะครับนะ ก็ที่ผมจะมาสอนนั้นจุดประสงค์ของผมก็คือ อยากจะให้น้องๆนะครับนะรุ่นใหม่ๆที่จะก้าวเป็นมืออาชีพนะครับ มีทักษะมีพื้นฐานที่ดีนะครับนะออกไปเล่นก็นักดนตรีบ้านเราก็ได้มีคุณภาพเยอะๆนะครับ ส่วนมากถามเรื่อง scale signature เนี่ยที่เราจะต้องใช้เนี่ยบนเวทีเนี่ยสำหรับมืออาชีพเนี่ย10 คนนี่จะรู้1คน ก็ผมถือว่า มันน้อยไปนะครับนะก็ เลยจะมาเผยแพร่ให้น้องๆ รุ่นใหม่ๆนะครับนะที่จะเป็นมืออาชีพก็ได้รู้นะครับแล้วก็รุ่นเก่าๆนะครับที่รู้แล้วก็เราก็มาทบทวนความจำกันนะครับนะหรือใครที่ยังไม่รู้ก็ มาเรียนกันพร้อมๆกันไปเลยนะครับแต่การสอนของผมนั้นผมจะบอกให้เลยว่า ผมจะสอน คือไม่ใช่พื้นฐานของคนที่เล่นดนตรีไม่เป็นนะครับ ที่คุณจะมา ฟังผมสอนนั้นก็คือคุณต้องเล่นกีตาร์เป็นแล้วนะครับ เป็นมือสมัครเล่นแล้ว พอจะได้แล้วและอยากจะเป็นมืออาชีพแล้ว ครับหรือว่าเล่นเบสเป็นแล้วนะครับนะ ก็อยากจะใช้ทักษะ ที่ดีขึ้นไปลุยเป็นมืออาชีพนะครับหรือว่าคุณต้องเล่นคีย์บอร์ดเป็นแล้วนะครับตีกลองเป็นแล้วนะครับแล้วก็เข้ามาดูผมนะครับ ก็พูดถึงเรื่องโน้ตนะครับ โน้ตคุณก็ควรที่จะอ่านได้บ้างนะครับนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าต้องอ่านแบบเซียนนะครับคือหมายถึงว่าให้รู้ว่า ตัวเนี้ยเป็นตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเพื่อที่เวลาผมสอนผมเขียนเป็นโน้ต ก็ได้รู้นะครับ คือว่าผมเองก็ไม่ได้ first note นะครับนะ ไม่ได้ถึงขนาดว่าเปิดโน้ตมาปุ๊บก็อ่านได้นะครับ แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้เพราะว่าผมก็ต้องบันทึกไว้นะครับนะจดบันทึกให้เป็นนะครับ เราอ่านโน้ตได้เขียนโน้ตได้ก็คือการจดบันทึกของเรานั่นเองนะครับนะลูกไหนที่เราคิดออกเราเขียนเป็นโน้ตไว้นะครับ หรือว่าเราเอาโทรศัพท์อัดไว้นั่นก็คือการบันทึกนะครับ ถ้าเราเขียนโน้ตไม่ได้เราบันทึกไม่ได้ มันก็จะเสียเปรียบนิดนะครับนะ เราก็ต้องหัดนะครับ ถ้าเราอยากจะเป็นมืออาชีพนะครับ ห้องเรียนของเรานะครับ ก็จะเป็นห้องเรียนที่เปิดกว้างนะครับ คือจะอายุเท่าไหร่ก็มาเรียนกันได้นะครับนะสำหรับน้องๆรุ่นใหม่ ๆ นะครับ ก็เข้ามาเรียนเพื่อที่จะให้ใช้ทักษะไปสู้กับเขานะครับนะแล้วเราก็จะเป็นนักดนตรีที่มีคุณภาพนะครับ ก็รุ่นที่คนที่รู้แล้ว ก็มาทบทวนความจำด้วยกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็มาเรียนด้วยกันไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับนะ วิธีลงทะเบียนนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็คือกดติดตามนะครับ ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ กดติดตามนะครับ แล้วก็พอถึงเวลาเดือนเมษายนนะครับ ผมจะเริ่มสอนคุณก็จะไม่พลาดคลิปแรกของผมเลยนะครับ อยากจะเป็นมืออาชีพก็มาที่นี่นะครับนะ ที่ช่องของเรานะครับก็ติดตามนะครับนะ รายการของเราก็ยังจะมีไปอีกเรื่อยๆนะครับ แล้วยังไงก็ติดตามนะครับ กับช่องของเรา Hot ice Channel